ดีมากๆเลยนะฮะเรามาพูดถึงวัตถุประสงค์นิดนึง
ใช่นะคะสำหรับปีนี้นะคะที่เราเห็นกันอยู่นะคะ จริงๆแล้วจะมีคนหล่อเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 11 คนกับอีกหนึ่งกลุ่มนะคะซึ่งวันนี้อาจจะมาไม่ครบทั้งหมดแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเขาจะทำภารกิจความดีทั้งหมด 12 ภารกิจด้วยกัน
Generation นี้นะคะไม้ได้ทำตั้งแต่ผมยังดำอยู่ จนผมเปลี่ยนสีแล้วนะคะก็ ค่ะก็ต้องขอบคุณคนหล่อทุกๆคนนะคะที่ให้เกียรติสุดสัปดาห์มาทุกๆปีเลยนะคะ
ครับ
ขอให้เราได้มีโอกาสทำดีร่วมกันในปีต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ให้พี่มนต์ฝากนะฮะถึงโครงการครั้งที่8เนี่ยนะฮะให้กับพี่ๆสื่อมวลชนหน่อย
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการสนับสนุนโครงการคนหล่อขอทำดีของเรานะคะถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกัน ก็หวังว่าปีนี้จะได้รับการสนับสนุนเช่นเคยเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะขอบคุณ
หนึ่งสองสาม
ว่าครับ
เขินวันนี้เขินนะ
<laughs> เขินอยู่
มาหมดเขิน ฮะ
ทีนี้มาคุยกับอีกหนึ่งคนนะฮะก็คือน้องไม้นั่นเองนะครับ ได้ยินมาว่า โครงการดีๆครั้งนี้เนี่ยมีฮาวายนัสนะครับเป็นผู้สนับสนุนที่ใจดีนะฮะไม้จะออกไปทำกิจกรรมอะไรช่วงไหนอย่างไร
ปีนี้ก็จะไปเรื่องของ การปลูกปะการังครับผมนะที่สัตหีบ
ครับ
ครับ
สาหร่ายสไปรูลิน่าปลูกปะการัง
ไม่ <laughs> ใช่ คือปะการังเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยที่สัตหีบครับผม
ที่ไหนยังไง สัตหีบนะครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นค่อนข้างเป็นวิกฤต การทำลายธรรมชาตินะครับผมนะก็
โอ้จริง
คือจริงๆปะการังเนี่ยคือเราอาจจะคิดว่ามันก็เป็นแค่แบบพืชในทะเลถูกไหมฮะแต่จริงๆแล้วมันมีความสำคัญมันเป็นเขาเรียกว่าแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกสัตว์น้ำนะฮะซึ่งมันก็จะเอฟเฟกต์เรื่องของการประมงด้วยนะฮะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ประมาณช่วงเดือนไหนครับ
น่าจะเมษาครับช่วงที่ร้อนเนี่ยเหมาะกับไปทะเล
นะช่วงเมษาต้องติดตามนะครับนี่ในส่วนของกิจกรรมของไม้นะฮะ
<laughs> ครับ
ก็ก่อนไปก็ดูแลผมนิดนึงนะคะนี่เหมือนทะเลกัดผมมาแล้วเลยนะคะ
ครับผม
<laughs> เมาน้องนะ
รักกันก็เลยเมาได้นะคะแล้วก็เป็นก็เรียกว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาทำกิจกรรม
กิจกรรมนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคุณลูก
ครั้งที่3 ครับ
ครั้งที่ 3
เฮ้ยเดี๋ยว บอยทำมา5 ครั้งทำไมแกไม่ทำอย่างนี้กับน้องวะ
โอ๊ยก็นี่ตั้ง5 ครั้ง3 ครั้งก็ดีจะตาย ไม่มีเหตุผลก็เลยแบบ
ก็ได้
ครับ
3 ครั้งครั้งแรกทำอะไรเป็นยังไงมีความสุขหรือเปล่า
ครับผม ฟินมากครับ
ฟินมากเธอทำอะไรกันแน่
ไม่ใช่ก็มางานนี้ตั้งแต่ตอนที่ คุณชายพุทธิพัฒน์ยังไม่ได้ออน
ใช่
ตอนนั้นมาจำได้ครับแล้วก็มานี้ปีที่3แล้วก็ดีใจมากครับ
ใช่ สงสารมวยมากเลยมวยบอกจะคุยอะไรกันวะ แล้วครั้งที่2ครั้งที่2
ครั้งที่2ครับ
ปีที่แล้ว
ไปแล้วพูดแล้วเหรอ
ยังไม่ได้พูดครับ
พูดเลย
แล้วแต่กางเกงวิ่งของใครจะถนัดแบบไหนจะแบบสั้นก็ได้หรือจะแบบรัดก็ได้ได้หมด
แล้วทำไมเธอต้องใส่แบบรัด
อะไรนะ
ทำไมต้องใส่แบบรัด
กระชับดี
พอกันทั้งไอ้คนถามทั้งคนตอบเลยนะ
ไม่ก็เวลาวิ่งมันต้องทะมัดทะแมงนิดนึงไงใช่ก็มัน
ฉันเห็นตลอดในไอจีอ่ะ มันต้องลู่ลมมันต้องต้านลมหรือลู่ลม
รู้ลม มันต้องให้ไปให้เพียวที่สุด
โอเคเห็นภาพแล้วพอ <laughs> อ่ะนี่คือภารกิจของเขาต้องติดตาม นักเรียน ไหน โอ้ยใจเย็นๆเธอยังไม่ได้จะคุยอะไรกันเลย ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
เอกแกน่ะใจเย็นก่อนใครเลย
นี่ เด็กๆทุกคน เราได้ฟังภารกิจของรุ่นพี่แล้วเราคิดว่าเราจะทำภารกิจอะไรกันบ้างใครจะเป็นคนตอบ ใคร แบ่งๆกันตอบ5 คน
ผม
กัปตันหัวหลิมมาก
น่ารักครับ
น่ารักหรือน่ารัก
เนี่ย
ชมตัวเอง
รู้ว่านี่อย่าอิจฉานะคะมันจริงเซลฟี่ก่อนใครเลย
เดี๋ยวจะลง IG เดี๋ยวไปตามดูกัน ออกัสแป๊บนึงนะลูก กัปตัน
ครับผม
หนูจะทำภารกิจอะไรบ้าง
ก็ผมก็อยากจะบริจาคไปช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็กผู้ยากไร้ครับผมก็เพราะว่าน้องๆหลายๆคนนะครับเขาไม่มีโอกาสได้ในการศึกษานะครับแต่พวกเราหลายๆคนได้มีโอกาสในการศึกษาครับ ผมก็อยากจะมอบโอกาสนั้นให้กับพวกน้องๆครับผม
โอ้ดูดีดูเนาะ
เริ่มต้นมาหล่อก็คิดดีแล้วเนาะ
น้องๆมีเรื่องประกาศน้องๆอย่าพิงกระจกร้านค้านะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับใครพิงและทำแตกจ่ายเองนะจ๊ะลูก
เอาหลังขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ไม่เอาเพื่อความปลอดภัยนะระวังนะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ทางไว้บ้างไว้ครับ ไว้
ครับ
เราจะไปทำภารกิจกับกัปตันหรือเปล่า
ไปครับ
ทำไมเราจะต้องติดตัวติดกัปตันตลอดเวลา
ไม่ใช่คือ ความจริงแล้วอ่ะน้องๆเขาอยากให้พี่ถามว่า น้องๆอ่ะเขาอยากให้พี่ถามว่าไว้กับตันจะค้างด้วยกันหรือเปล่า
อ๋อ โอ๊ย
นี่
ไว้กัปตันทำภารกิจนอนในเต็นท์เดียวกันอย่างนี้เหรอ
ใช่
นั่นไงเสียมนะเนี่ยเสียมนะเนี่ย
อุ้ย แล้วเข้าไปอย่างนี้ห้องอาบน้ำต้องเป็นห้องอาบน้ำรวมหรือเปล่า
ไม่ขนาดนั้นบางทีผมอาจ
เดี๋ยวก่อนไม่ขนาดนั้นคืออะไรทำไมต้องสแกนตัวเองคุณกำลังพูดความจริงหรือคุณกำลังพูดโกหก
เขินสั่น สั่นอยู่
สั่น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 
แต่ไม่แน่ผมอาจจะไปกับพี่บอยก็ได้
เอาเว้ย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 
เอาละเว้ย
โทษทีนะฮะอย่างพี่ต้องรุ่นพี่เอกกี้แล้ว
บอยบอยอย่าได้ลั่นวาจา
บอย
ฮะ
รับผิดชอบคำพูดกันด้วยนะ
พอดีพี่อ่ะไม่ชอบกินเนื้อสดชอบกินเนื้อเปื่อย
บอยครับ บอยนี่บอยชมหรือบอย ด่าวะ เฮ้ย
ชอบ
นี่น้องมันด่าอยู่รู้ตัวไหม
ชอบ ต่อชอบไอ้ผู้ชายละล่ำล้วงชอบ
ดีดีงานแบบนี้นี่เพลิน
ดีงามกัปตันไว้ตอบพี่ยังงง
นะครับ
ตอบยังลูก
ก็ต้องไปกับน้องกัปตันอยู่แล้วครับ
เป็นไงล่ะ อึ้งไปเลย
อึ้งไปเลย
อึ้ง
อ่ะเรามาคุยกันคนต่อไป ส่วนเราคิดจะทำภารกิจอะไรครับ
ครับก็อยากจะจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาครับ
โอ้ยดูดีน่ารัก
ดีเนาะน่ารัก
เช่นกิจกรรมอะไรเรานึกไว้ยังเช่น
บริจาคอาหารข้าวแล้วก็ของหวานให้กับผู้พิการทางสายตาครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะวัยรุ่นเราเป็นยิ่งอย่างเนาะ
เอกพิการก็ยังทันนะควักตาตอนนี้น้องก็จะได้ช่วยดูแล
ไม่เอา บางทีบางอย่างไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นมา
เผื่อจะอยากให้น้องก็ดูแลก็ต้องช่วยไง
โอ้ย ไม่เป็นไรยังอยากมีตาอยู่เราตีน้อย ตีน้อย เราจะทำภารกิจอะไร
ที่คิดไว้อยากจะช่วยน้องหมาครับ
น้องหมามองไปทางอื่น
เพราะว่า
น่ากลัวมากที่อยากจะช่วยน้องหมาเฮ้ยมองมาทางพี่ทำไม
ตอนนี้เหมือนมีพวกหมาที่ไม่มีใครดูแลเยอะ
โถ
ตามพวกศูนย์ เลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยงหมานี่ฟันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยจะช่วยน้องหมาแล้ว
แล้วแก เขาเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารัก
เป็นคนน่ารักเนาะ ดีมากคิดดีต้องทำดีนะครับลูกโอเคตีน้อยเรา ออกัส
พี่เอกชัดมาก
ไม่อยากจะบอกแฟนคลับฉันเล่นเทนนิสตั้งแต่ออกัสตัวแค่นี้ เดี๋ยวนี้ตัวแค่นี้ เล่นเก่งมากเราเมื่อไหร่จะมาฟาดฟันเทนนิสกันอีก
ครับสำหรับ เร็วๆนี้นะครับ สำหรับออกันนะครับก็
โอ๊ยไม่ตอบคำถามพี่เลยไม่แคร์คำถาม
เดี๋ยวนอกรอบนะครับ
โอเค เราทำภารกิจอะไรลูก
ครับ สำหรับออกัสก็อยากจะช่วยเหลือสนับสนุนพี่อาสาสมัครต่างๆครับ เพราะว่าก็ชอบทางด้านมูลนิธิอาสาสมัครครับพวกพี่ที่เขาแบบทำงานด้วยใจอะครับ
มูลนิธิ โอ้ยเยี่ยมเลยเนาะค่ะต้องติดตามนะฮะประมาณเดือนไหนอย่างไรฮะ
เดือน
ทราบไหม
ไหนวะ
กัปตันเดือนไหนลูก
ยังไม่ทราบครับตอนนี้ก็รอ plan กันอยู่ครับผม
โอเคเมษายนปีหน้าเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่สิไกลไป
ปีนี้เนาะ
ปีนี้
โอเคปีนี้นะเราจะติดตามนะภารกิจของคนหล่อของพวกเราทุกคน
ครับผม
ค่ะนี่นั่งข้างหลังส่วนใหญ่จะเป็นเด็กใหม่เมื่อกี้ทั้งกลุ่มนะคะนี่ก็จริงๆเราคุ้นหน้าคนนี้มานานแล้วนะคะ
ใช่ มาคนนั้นได้ standee หนุ่มหล่อไปเลยนะฮะนอนกอดที่บ้านแบบฟรีๆกอดอย่างเดียวห้ามคิดอะไร
ค่ะ คิดไม่ได้หรอมั้ง
คิดไม่ได้นะฮะถ้าอยากได้หลายๆสิ่งก็ต้องซื้อเสื้อหลายๆตัว
ค่ะและยังมีอีกหนึ่งความพิเศษกับ Limited Edition กับโปสการ์ดของหนุ่มๆทั้ง 16 คนนะคะซึ่ง Exclusive มากเพราะว่าจะมีแค่โปสการ์ดเท่านั้นในนิตยสารไม่มีจำนวนจำกัดนะคะโดยกิจกรรมนี้นิตยสารสุดสัปดาห์ร่วมมือกับบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดให้ผู้โดยสารรถไฟฟ้าได้ร่วมสนุกโดยการถ่ายภาพคู่กับ standee ที่คุณเอกบอกนะคะกับคนหล่อที่คุณชื่นชอบที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
MRT ทั้ง 4 สถานีไม่ว่าจะเป็นสีลม สุขุมวิท เพชรบุรี และพระราม 9 นะคะแล้วก็ ติด #SSD คนหล่อ 8 ใน IG ของคุณเพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดีรับโปสการ์ดคนหล่อขอทำดีปี 8 เท่านี้ค่ะ
ครับผมนะฮะสำหรับเซตที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับผู้บริหาร
ค่ะ
MRT นะครับ คุณนฤมลกรุงทองจันทร์นะครับ ผู้จัดการส่วนการตลาดและพัฒนาเชิงพาณิชย์นะครับบนเวทีด้วยครับ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเป็นการทำพิธีกรที่สบายมากเพราะว่ามีคนบ้าผู้ชายเป็นหนึ่งในตัวแทนหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่เราจะน่าติดตามและร่วมทำบุญไปกับเขาเธอยังอยากทำบุญกับเขาใช่ไหม
ถูกต้อง เราฟังแล้วรู้สึกว่าวันนี้เราอิ่มอกอิ่มใจเห็นป่ะนะฮะไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่างๆนะฮะเอาละครับยังมีอีกหนึ่งความพิเศษนะฮะที่คุณอ้อมบอกไปแล้วเนอะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามาขอบคุณก่อนนะครับสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะฮะ
เริ่มจากโชกุบุสึผู้ชายสะอาดผู้ชายโชกุ
โค้กขวดแก้วอร่อยซ่าตัวจริง
คอสตาคอฟฟี่ค่ะ
Havaianas the best rubber sandals in the world
วิสตราผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวิสตราชีวิตดีเริ่มต้นที่สุขภาพ
LG นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดีกว่าครับ
ดร.สมชายค่ะ
Electrolux เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำมาตรฐานยุโรป
รถไฟฟ้า MRT และศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่จัดงานให้กับเรานะคะ
ครับผมนะฮะแล้ววันนี้นะครับเอกกี้แล้วก็อ้อมนะฮะคงต้องลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่กับ